กุหลาบบ้านแม่ก้อยงามมากค่ะ ออกดอกพึบออกดอกพับ ดอกใหญ่สีสวยค่ะเพื่อนๆดูนี่ โอ้มีอีกหลายดอกนะคะกำลังเกิดขึ้นมาค่ะเพื่อน มะละกอดกมากๆเลย โอ้โหสูตรนี้นะคะ ดกยันโคนของจริงเลยค่ะเพื่อนๆผลดกลูกใหญ่น้ำหนักดีค่ะเพื่อนๆโอ้โห นี่เพื่อนๆท่านไหนนะคะปลูกมะละกอไปแล้วมะละกอไม่ดกเลยค่ะเพื่อนๆตัดสินใจทำสาวเลยค่ะเพื่อนๆนี่ตัดเลยต้นเก่าต้นเดิม ไม่เห็นดกเลยค่ะแม่ก้อยทำสาวเลยเพื่อนๆเนี่ยเขาจะแตกแขนงออกมาด้านข้างอย่างนี้ นี่อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆติดดอกดกๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆผลดกมากๆ ผลเขียวสมบูรณ์แข็งแรงมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าอะไรคะเนี่ย โอ้โหเราเจอเพลี้ยดำแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเพลี้ยดำนี่มดแดงเขาขนขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยน้ำลูกดกนะคะ เร่งการติดดอกออกผลต้นไม้พืชผักไล่โรคแมลง เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
สูตรนี้เร่งดอกเร่งผลทันใจไม่ต้องหมักนะคะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะเพื่อนๆจ๋าวัสดุอุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้นะคะ ยกให้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นกาแฟเลยนะคะ เป็นกาแฟดำนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆมีกาแฟ three in one นะคะ ใช้กาแฟ three in one ได้เลยนะคะถ้าเป็นกาแฟ three in one นะคะเพื่อนๆใช้นะคะ กาแฟ three in one หนึ่งซอง เพื่อนท่านไหนมีกากกาแฟนะคะ ใช้กากกาแฟได้เลยนะคะ กากกาแฟเราใช้นะคะสองช้อนโต๊ะนะคะกันเลยค่ะเพื่อนๆเตรียมน้ำสะอาดมานะคะหนึ่งถึงสองลิตรได้เลยก็ใส่สิ่งนี้นะคะ นี่คือน้ำซาวข้าวค่ะน้ำซาวข้าวในช่วงเช้าค่ะเก็บไว้เลยค่ะนี่จุลินทรีย์แบบง่ายๆค่ะสำหรับนักปลูกมือใหม่ค่ะเร่งดอกเร่งผลเร่งเปิดตาดอกแบบง่ายๆน้ำซาวข้าวครั้งนี้นะคะแม่ก้อยทำแบบง่ายๆนะคะ ก็คือข้าวสารค่ะหนึ่งถ้วยแล้วก็เปลือกไข่ค่ะตำใส่ลงไปค่ะนี่เพื่อนๆก็จะได้น้ำซาวข้าวแบบเร่งด่วนแบบง่ายๆค่ะเทใส่ลงไปเลยค่ะน้ำซาวข้าวหนึ่งแก้วค่ะเพื่อนๆไข่ค่ะเพื่อนๆมีครกนะคะ ใช้ครกตำได้เลยนะคะ ครั้งนี้แม่ก้อยใส่ถุงเลยค่ะเพื่อนง่ายๆดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสากค่ะเพื่อนจ๋าตีเลย หรือตำให้เขาแตกๆละเอียดละเอียดค่ะเพื่อนจ๋าไล่หนอนไล่แมลงไล่หอยทากที่ซุกซ่อนอยู่ในดินนะคะ ด้วยเปลือกไข่นะคะสำคัญนะคะเขายังสามารถนะคะ ปรับค่า พี เอช ในดินนะคะ ไม่ให้ดินของเราค่ะเพื่อนจ๋าให้เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปค่ะเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอเคตำละเอียดแล้วค่ะเพื่อนๆดูเลยค่ะง่ายๆอย่างนี้เลย ไม่มีครกก็ตำเปลือกไข่ได้จ้า เทเปลือกไข่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปในหม้อเลย อันดับต่อไปค่ะไข่หนึ่งฟองมาเลยค่ะเพื่อนจ๋าต้นพริกของหนูไม่งาม พริกของหนูยังไม่ติดดอกออกผลเลยค่ะแม่ก้อยใช้ไข่เลยค่ะเพื่อนจ๋าใส่ลงไปเลย แล้วก็เปลือกค่ะสำคัญมากๆพริกไม่งามพริกมีอาการใบหงิกใบงอใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนพืชผักงามนะคะสูตรนี้บำรุงพืชผักได้ทุกชนิดค่ะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะโซเดียมกลูตาเมตนะคะเราใส่ลงไปค่ะหนึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆนี่เร่งดอกเร่งผลเร่งรากเร่งเขียวนี่พืชผักงามกันแบบง่ายๆนะคะใส่ช้อนนี้ลงไปเลยค่ะมดไล่หนอนไล่แมลงไล่ปลวกนะคะที่ซุกซ่อนอยู่ในดินแบบง่ายๆนะคะด้วยเกลือเลยค่ะต้นไม้งามนะคะผลสวยน้ำหนักดีค่ะด้วยเกลือเลยนะคะเราใส่เกลือลงไปนะคะหนึ่งช้อนเลยค่ะเพื่อนๆเพี้ยแป้งเยอะมากค่ะแม่ก้อยขาหนูไม่ได้กินมะละกอเลยไม่ได้กินพริกเลยค่ะใส่เกลือลงไปเลยค่ะ เกลือหนึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆนี่เสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักของเราค่ะใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนค่ะต่อไปค่ะเราใส่เครื่องดื่มชูกำลังค่ะที่มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะใส่ลงไปจ้าหนึ่งฝาค่ะ เร่งเขียวนะคะต้นไม้โทรมๆต้นไม้เหลืองมากฝานี้เลยค่ะดอกร่วงตลอดก็ฝานี้เลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆผักเขียวหวานกรอบรสชาติดีค่ะนี่ด้วยนมจืดเลยค่ะใส่นมจืดลงไปเลยค่ะหนึ่งกล่องเลยค่ะเพื่อนๆสารจับใบแบบธรรมชาตินะคะด้วยนมจืดเลยจ้ากาแฟเลยนะคะครั้งนี้แม่ก้อยใส่กาแฟดำนะคะสองช้อนนะคะในกาแฟนะคะมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมค่ะเพื่อนๆนี่พริกของแม่ก้อยงามๆดกๆแบบง่ายๆด้วยกาแฟเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะกาแฟดำสองช้อนค่ะเพื่อนๆจ๋ากลิ่นของกาแฟแมลงเขาไม่ชอบค่ะเพื่อนๆนี่ เร่งเขียวแบบง่ายๆนะคะเร่งรากตึมนะคะด้วยกาแฟเลยค่ะอีกช้อนหนึ่งค่ะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเร่งการเจริญเติบโตกันแบบง่ายๆนะคะทำให้พืชผักแข็งแรงโตเร็วค่ะเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีจำนวนดอกนะคะทำให้ดอกสีสวยนะคะดอกใหญ่ค่ะก้านดอกแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยจ้ะโอเคสำหรับอัตราการใช้นะคะสำหรับฉีดพ่นนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงบำรุงพืชผักได้ด้วยนะคะเราใช้นะคะอัตราส่วนนะคะน้ำสามส่วนนะคะหัวเชื้อปุ๋ยกาแฟสูตรนี้ค่ะหนึ่งส่วนค่ะหัวเชื้อนะคะเราใส่ลงไปนะคะหนึ่งร้อยมลค่ะนี่เลยค่ะหนึ่งร้อยมลค่ะ มดแมลงเยอะเพลี้ยตึมมากๆค่ะไม่ค่อยช่วงนี้นะคะใส่สิ่งนี้ลงไปด้วยนะคะเราใส่นะคะน้ำยาล้างจานลงไปนะคะหนึ่งช้อนเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลย สูตรนี้สูตรเข้มข้นค่ะมดหนอนเพี้ยแมลงไม่อยู่เลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็มาใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสะระแหน่ของแม่ก้อยค่ะโอ้เจอหนอนแล้วค่ะเพื่อนๆพลิกดูเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า เนี่ยเพื่อนๆดูโอ้โห หนอนค่ะเพื่อนๆจ๋าหนอนที่กินใบสะระแหน่ของเราค่ะเพื่อนๆเนี่ยเขียวเล็กมากๆเลยหนู ดูนี่แยกกันไม่ออกเลยใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเสร็จแล้ว ปล่อยไว้นะคะสะระแหน่ของเพื่อนๆไม่เหลือแน่นอนฉีดพ่นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนก็ฉีดพ่นนะคะคลุมทั้งต้นเลยค่ะ ฉีดพ่นลงดินด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้เป็นไงคะแม่ก้อย โอ้โห เพื่อนๆดู เขียวๆค่ะที่เดินอยู่เมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆนิ่งเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห หนอนบุ้งไม่เหลือค่ะ เจอสูตรนี้เข้าไป สูตรนี้ไล่มดได้จริงไหมคะแม่ก้อยขาเพื่อนดูนี่ดูโอ้โห มาเยี่ยมมาเยือนเลยต้นไม้ของเราเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดเลย เนี่ยนิ่งเลย โอ้โห เพื่อนๆนิ่งเลย สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งผลพริกได้เป็นอย่างดีค่ะ ต้นพริกของใครไม่งามค่ะ พริกของหนูเป็นโรคกุ้งแห้งค่ะแม่ก้อยขาพริกของหนูเป็นโรคพริกเน่า พริกเป็นโรคแอนแทรคโนสนะคะ ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าที่โคนต้นเลยค่ะเพื่อนๆมดเขาชอบผลเพี้ยขึ้นมาเพื่อนๆต้องฉีดพ่นป้องกันไว้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะเราจะฉีดพ่นทุกสองหรือสามวันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเสริมภูมิคุ้มกันให้กับต้นพริกนะคะ ต้นไม้พืชผักของเราทุกชนิดเพื่อนที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะนะคะ เพื่อนๆใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยนะคะปุ๋ยกาแฟสูตรพิเศษของเราค่ะสองร้อยมลนะคะหนึ่งแก้วเต็มๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งแก้วต่อน้ำนะคะยี่สิบลิตรค่ะเพื่อนๆลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอย่างละครึ่งจ้า นี่เร่งการเจริญเติบโตไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆค่ะ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะคะ นี่ครั้งนี้แม่ก้อยใช้น้ำหมักมูลบัวนะคะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งลิตรค่ะเร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆค่ะสิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆเทใส่ค่ะหนึ่งลิตรอย่างละครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ แก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างต้นโทรมไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยจ้าเพื่อนเราก็มาใช้เลยค่ะเราก็ใช้ค่าหนึ่งแก้วต่อหนึ่งกระถางเลยค่ะเร่งดอกเร่งผลตึมกันแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆแก้วนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าลดลงดินเลยค่ะเพื่อนๆนี่พริกไทยไม่งามนะคะ สูตรนี้เลยจ้า แล้วลดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆท่านไหนนะคะปลูกผักกินใบค่ะเป็นกะหล่ำเป็นคะน้านะคะผักกินใบของหนูค่ะเป็นรูพุนหมดเลยค่ะแม่ก้อยขาเพื่อนๆเจอหนอนใยผักแล้วนะคะเพื่อนใช้สูตรนี้เลยค่ะราดรสนะคะลงดินเลยค่ะเพื่อนๆไม่เห็นหนอนไม่เห็นแมลงค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะใบเป็นรูเนี่ยใช่เลยค่ะเพื่อนๆจะมีหนอนใยผักอยู่ค่ะมีทั้งตัวเขียวแล้วก็ตัวขาวนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยอาการเขาดีแล้วนะคะเพื่อนให้ดูยอดเนี่ยยอดใหม่เนี่ยไม่มีอาการเป็นรูแล้วนี่เป็นซากเก่าค่ะเพื่อนๆที่เจอพวกหนอนใยผักเขาบุกค่ะเราฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ สูตรไล่แมลงแบบง่ายๆนะคะนี่ทำได้ทุกคนค่ะเพื่อนๆนี่บำรุงพืชผักได้ทุกชนิดค่ะเพื่อนๆนี่ นี่พันหยิกแม่ก้อยก็มีค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย มีอาการใบเหลืองใบหงิกใบงอโทรมมากค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้นะคะเร่งทำให้พริกของเพื่อนนะคะกลับมาเขียวเร็วทันใจค่ะราดรสเลยค่ะเพื่อนๆราดรสเลยกุหลาบบ้านแม่ก้อยงามมากค่ะออกดอกพึบออกดอกพับดอกใหญ่สีสวยค่ะเพื่อนดูนี่ โอ้มีอีกหลายดอกนะคะกำลังเกิดขึ้นมาเพื่อนๆสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆกุหลาบใบเขียวใบงามราดรสเลยค่ะเพื่อน ราดรสในกระถางเลยค่ะเพื่อนๆนี่ถางหนึ่งค่ะกุหลาบงามๆค่ะเพื่อนใช้สูตรนี้เลยนะคะ โอ้งามมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ ออกดอกเยอะออกดอกง่ายๆกันอย่างนี้เลยค่ะหอมนะคะเพื่อนจ๋าเนี่ย นี่ไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยใบมะลิของหนูนะคะ เกิดเชื้อราค่ะนี่น้ำค้างเยอะค่ะเพื่อนๆช่วงนี้หนาวค่ะเพื่อนๆเด็ดออกเลยค่ะ เนี่ย เด็ดออกเลย ปล่อยไว้เดี๋ยวเชื้อโรคเขาจะเข้าไปสู่ต้นมะลิของเรานะคะเร่งเขียวเร่งดอกกันแบบง่ายๆครับรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อน เทไปในท่อทางด่วนเลยค่ะเพื่อนๆก็ฉีดพ่นนะคะ สารป้องกันเชื้อราแบบง่ายๆค่ะฉีดพ่นเลยค่ะที่ใบค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นได้เลยนะคะ ช่วงหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นได้เลย ป้องกันเชื้อราแบบง่ายๆค่ะ บนใบอย่างนี้นะคะใต้ใบค่ะเพื่อนๆช้อนเลยแมลงเยอะมากๆหนอนผีเสื้อค่ะเพื่อนฟักเป็นตัวแล้วเพื่อนฉีดพ่นเลยเลยจ้าโอ้เริ่มอยู่ไม่ได้แล้วค่ะอยู่ไม่ได้แล้วค่ะเพื่อนๆเอาบุกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อน นิ่งเลย นิ่งของแท้ค่ะเพื่อนๆ โอ้ช่วงนี้ค่ะ ทุกต้นไม่เหลือเลยค่ะเพื่อน มดแมลงเพลี้ยดำเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆเป็นช่วงที่แมลงเขาระบาดเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆดูสิ โอ้อย่างนี้แม่ก้อยไม่ได้กินถั่วพูแล้วค่ะเพื่อนๆปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้ ตรงนี้ยิ่งเยอะค่ะเพื่อนๆมดค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยโอ้เห็นผลไหมคะแม่ก้อยเพื่อนๆต้อยออกมาเลยโอ้รุดรุดรุด เนี่ยพี่ดำค่ะเพื่อนๆอ่ะหลังใหญ่ค่ะแม่ก้อยเห็นผลไหมคะเพื่อนๆเอานิ้วต้อยเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยโอ้น้ำฉีดยังยากนะคะพี่ดำนี่ก็ไม่ธรรมดา อือหือ โอ้ออกหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่อยๆลูบเลย เมื่อฉีดพ่นไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็มาฉีดน้ำสะอาดแรงๆตามได้เลยนะคะเพื่อนๆหลุดหมดเลย โอ้ โอ้ทำให้ใช้เลยค่ะเพื่อนเห็นผลมากโอ้โหไม่เหลือค่ะไปยกฝูงยกหลังกันอย่างนี้เลย อ๋อ พ่นสูตรนี้ไปแล้วนะคะ ทางดินนะคะเพื่อนก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ค่ะราดรดทางดินเลยนะคะนะคะ มาใส่ปุ๋ยคอกตามด้วยนะคะเพื่อนๆอยากให้มะละกอดกๆกันแบบง่ายๆค่ะเพื่อนราดรดด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆราดรดลงดินเลยจ้าเพื่อนจ๋า นี่ ราดรดเลยค่ะเพื่อนๆให้มะละกอของเพื่อนๆนะคะ อายุยืนนะคะเพื่อนๆทำสาวเลยนี่ทางบ้านแม่ก้อยนะคะ ทางอีสานนะคะ จะแห้งแล้งมากๆค่ะ เราจะปลูกพริกอย่างนี้นะคะเพื่อนจ๋าเราจะปลูกในหลุมค่ะเพื่อนๆให้ปุ๋ยให้น้ำนะคะ น้ำไม่ไหลหนีไปไหนค่ะเพื่อนๆเราจะปลูกกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นเคล็ดลับนะคะ ดินไม่ดีดินไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยปลูกพริกในหลุมกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆปลูกแล้วก็โรยปุ๋ยคอกค่ะบางๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆที่แห้งแล้งค่ะแล้วโรยด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นเทคนิคของแถวบ้านแม่ก้อยเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลย นี่บางท่านจะเรียกเป็นพริกน้อยค่ะเพื่อนๆค่ะราดรดเลยค่ะไว้ประดับนะคะ ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆราดรดเลยมีมดนะคะ ไม่มีมดก็ราดรดได้ค่ะเพื่อนๆราดรดเลย พริกต้นนี้ค่ะไม่เหลือแล้วค่ะเพื่อนเจอเพี้ยดำเหมือนกันค่ะโอ้ดูมดเขาขนขึ้นมาค่ะเพื่อน โอ้เยอะมากดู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 ราดรดด้วยสูตรนี้นะคะเพื่อน ราดรดทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ารดลงดินด้วยค่ะเพื่อนๆมดก็มาจากดินนี่แหละนี่ แบบบัวรดน้ำก็เห็นผลนะคะเพื่อนดูจับเลย เอาเพี้ยออกมาเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห สูตรนี้เด็ดขาดมากเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงเพื่อนๆมีโอกาสนะคะทำไว้ใช้กันดูนะคะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ สูตรง่ายๆนะคะ อยากให้ดกแบบนี้นะคะทำไว้ใช้กันเลยนะคะ